Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said,
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้วันที่ 22 เดือน 10 2563 นะครับ วันนี้ผมมีมีดนะฮะ มีมีดมาให้ทุกคนดูกันนะครับผมนะฮะ มีดนะฮะ มีดตัวนี้จะเป็นของท่านอาจารย์โทนนะครับผมเป็น คนสร้างนะครับผม สร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับผม มีดตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราผมเอารูปแบบให้ดูนะ นี่ครับ มีดทองเหลืองนะฮะ มีดทองเหลือง ครับผมมีดทองเหลือง นะครับ สวยมากนะครับผมสวยมากเลย นะครับ คือมีดทองเหลืองตัวเนี้ยนะครับ
Yo guys, that's my Dance Monkey remix.
ปลุกเสกที่วัด
If you want to learn how to make a live remix like that,
นางพญานะครับผม วัด นางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
check out the Advanced DJ Pro course on Sound Atlas.
ก็จะมีเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับผม
The link is in the description. See you on stage.
อาจารย์ที่ปลุกเสกนั้นคือ หลวงพ่อพัฒนะฮะหลวงพ่อพัฒนะครับแล้วก็อีก พระจำนวน9องค์เสกปลุกเสกตอนที่ ท่านอาจารย์หลวงพ่อพัฒเนี่ย ยังไม่มีชื่อดังขนาดนี้นะครับผมนะครับปลุกเสกที่วัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลกครับใครสนใจสามารถเช่าบูชาได้นะครับผมมีไม่มากนะครับผมได้มาจากท่านอาจารย์โทนเพราะว่าในการร่วมเสกมีดตัวเนี้ยนะฮะ คือนานแล้วนะครับผมนานแล้วนะครับ นานแล้ว ก็ถ้าใครสนใจอยากจับจองเช่าไปบูชาได้นะฮะติดต่อได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองครับผมนะฮะ เป็นทองเหลืองนะฮะ ตัวนี้ปลุกเสกก่อนที่ท่านจะดังนะผมนะครับปลุกเสกที่ท่านจะดังนะครับ ทีนี้ผมหามาได้นะกับ ท่านอาจารย์โทนนะฮะเจ้าวาดเขาต่วมนะครับผม นะครับ ตัวนี้ปลุกเสกมาแล้วจาก หลวงพ่อพัดตอนที่ท่านยังไม่มีชื่อนะที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกใครสนใจติดต่อทักมาได้นะครับผมนะทักมาได้แล้วก็มาสอบถามราคาเช่ากับผมนะฮะ นะครับผมเดี๋ยวมีหลายเล่มนะครับมีหลายเล่มมีหลายหลวงพ่อด้วยนะฮะอันนี้เอาตัวนี้มาโชว์ก่อนนะฮะว่ามีนะครับ ทองเหลืองตัวนี้ เดี๋ยวเรา Madue ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นของท่านอาจารย์โทนนะครับ รูปลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่เป็นของท่านอาจารย์โทนจัดสร้างนะครับแล้วเดี๋ยว จะนำไปให้หลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกอีกครั้งนะครับ แต่ผมมีหลายเล่มนะฮะที่ปลุกเสกจากวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่ท่านหลวงพ่อพัฒน์เคยไปปลุกเสก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวนี้จะเป็นของ สักครู่นะครับ จะเป็นของ ผมก็มันมีสองเล่ม หลวงพ่อกวยครับหลวงพ่อกวยนะครับ นานมากแล้วนะใครสนใจมีดของหลวงพ่อกวยนะครับนี่เลย นี่นะครับของแท้นะครับสนใจติดต่อเช่าซื้อสอบถามราคาได้นะครับ นะฮะในถ้า สอบถามราคาได้ว่าไหวที่เท่าไหร่นะครับหลวงพ่อกวย นะครับหลวงพ่อกวยนะฮะ ดูเดี๋ยว ถ้ายังไงก็จะส่งรูปให้ดูอีกครั้งนะครับ ตัวนี้หลวงพ่อจ้อยครับผม นี่หลวงพ่อจ้อยนะครับ นะของแท้นะครับ หลวงพ่อจ้อยผมจะมี นะครับที่มีที่เห็นนะฮะรีวิวให้ดูนะครับว่ามีนะฮะหลวงพ่อจ้อยใครสนใจอยากบูชา มีดหมอหลวงพ่อจ้อย จัดเลยนะฮะจัดเลยนะฮะหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อกวยนะฮะ ครับ แล้วก็มีดสร้างโดยอาจารย์โทนแต่ปลุกเสกด้วยหลวงพ่อพัดนะฮะนะครับผมมี ตอนนี้ผมมีนะครับ ใครสนใจจัดได้เลยนะฮะนี่นะฮะก็จะมีหลายท่านที่ จองไว้แล้วนะครับจองไว้แล้วก็มีที่ปลุกเสกที่วัดนางพญานะครับผมเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ติดต่อที่เพจ Facebook ได้นะฮะ ที่ Facebook เลยแล้วก็ Messenger นะครับใครที่มีFacebook Messenger ก็ติดต่อได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับผม ด่วนๆนะครับ หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับ นะฮะ
Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say.